รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ รายการชุมชนเล่าเรื่องค่ะพี่ส้นนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาเรียนรู้แล้วก็มาดูเรื่องราวของชุมชนที่กม.4 ในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ หรือที่ชาวพื้นที่ค่ะรู้จักกันดีว่าชุมชนฮักกาฮักกานี่ก็ถือว่าเป็นชุมชนจีนแคระชุมชนจีนเก่าที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ในพื้นที่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูเรื่องราวของฮักกากันว่ามีความสำคัญของพี่น้องที่บ้านกม.4 ยังไงกันบ้างค่ะ
ชุมชนเล่าเรื่องในวันนี้ค่ะ เรามากันที่ชุมชนฮักกาหมู่บ้านชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีน ที่อยู่ในพื้นที่ของกม.4 ตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา เมืองที่ขึ้นชื่อว่าอากาศดีตลอดปี ซึ่งชุมชนฮักกานั้นนะคะ ก็ตั้งอยู่ระหว่างทางไปบ่อน้ำพุร้อนของพื้นที่อำเภอเบตง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อค่ะ เมื่อขับรถเข้ามาจุดเด่นก็คือ บ้านห้องแถวไม้โบราณ มองดูคลาสสิกแล้วก็สวยงามมากๆเลย เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีอายุหลายร้อยปี จากตำนานเล่าขานกันมาว่า ในปีพุทธศักราช 2343 ได้มีชาวจีนกลุ่มแรก เดินทางมาจากมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน นำเรือมาขึ้นฝั่งทางประเทศมาเลเซีย แล้วก็เดินทางเท้า หรือว่านั่งเกวียนเข้ามายังพื้นที่ของอำเภอเบตง โดยกลุ่มชาวจีนนะคะ ที่ได้เข้ามาอาศัยในพื้นที่แห่งนี้ประมาณ 10-20 คน ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐาน บุกเบิกที่ดินทำกิน กาลเวลาผ่านไป ผืนป่าอันกว้างใหญ่ตระหง่านอยู่ทั่วขุนเขา ได้ถูกแปรสภาพ กลายเป็นสวนยางพารา สวนไม้ผล ชุมชน และรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวของพื้นที่อำเภอเบตง กลุ่มชาวจีนฮักกา กลุ่มชาติพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น มีภาษาพูดภาษาฮักกา และภาษาจีน ที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวฮักกา วัฒนธรรมในการดำเนินชีวิตที่ถือว่าเป็นต้นแบบทางวัฒนธรรมฮักกาในประเทศไทย ที่ซ่อนเสน่ห์อยู่ท่ามกลางสายหมอกแห่งนี้ค่ะ
เส้นทางที่เราเห็นอยู่ถนนใหญ่แล้วก็รถสัญจรไปมาอยากจะบอกว่าเส้นตรงนี้กม.4 ถ้าชาวเบตงจะรู้จักกันดีใช่ไหมคะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญไม่ว่าจะเป็น
ครับผม ที่ เข้าไปชุมชนบ่อน้ำร้อน
บ่อน้ำร้อนสวนไม้ดอกแล้วก็อุโมงค์พีระมิดแต่วันนี้ค่ะพี่ส้มไม่ได้พามาดูในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวเพราะพี่ส้มเชื่อค่ะว่าแหล่งท่องเที่ยวนั้นทุกคนคงจะรู้จักกันดีแล้วแต่วันนี้เราจะมาบุกในส่วนของชุมชนฮักกาลุงคะทำไมถึงเรียกว่าชุมชนฮักกานะคะ
สวนไม้ดอกอุโมงค์ ครับชุมชนฮักกาในพื้นที่เบตงกม.4นี้คือชาวไทยเชื้อสายจีนที่ได้อพยพมาจากประเทศมาเลเซีย
มาตั้ง
นะครับมาตั้งถิ่นฐานรกรากที่นี่ซึ่งในรูปเพิ่งคีเซลูเขาได้มา survey
แล้วก็จับจอง
เห็นว่าที่นี่ดีที่สุดคือน้ำดีดินดีก็เลยมาตั้งรกรากที่นี่ก็เรียกสมัครพรรคพวกมานะครับมาเสร็จปั๊บก็เลยมาทำสวนยางพารา
ดิน ที่นี่ก็คือมาประกอบอาชีพที่ชุมชนแห่งนี้แสดงว่าเมื่อก่อนเลยในอดีตเลยตรงนี้ก็จะเป็นป่ารกทึบหมดเลยแล้วก็มาตั้งเป็นชุมชนขึ้นมาก็น่าจะกี่ร้อยปีได้คะ
ที่นี่ ครับผม ชุมชนแห่งนี้ เป็นป่าครับ เป็นป่า ครับ น่าจะเป็น100 ปี
น่าจะเป็นร้อยๆปีก็คือพอคุณลุงมาก็มีเรียบร้อยแล้วตรงนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องราวจะเห็นนะคะว่าตอนนี้รถสัญจรแบบไปมาตลอดเพราะว่าอย่างที่พี่ส้นบอกก็คือว่าเส้นนี้เป็นเส้นแหล่งท่องเที่ยวหลักเลยของกม.4
ครับ มีแล้วครับ
หรือว่าบ้านฮักกานั่นก็คือเราจะไปในส่วนของบ่อน้ำร้อน
บ่อน้ำร้อนต้องผ่าน
ดอกไม้เมืองหนาวแล้วก็อุโมงค์พีระมิด
ครับ ก็ต้องผ่านทางนี้
ต้องผ่านทางนี้หมดเลย
แต่ตอนนี้ ขอให้แวะที่นี่ก่อนแล้วค่อยเข้า
ต้องแวะที่นี่ก่อนกม.4 เดี๋ยวอีกสักครู่จะพาคุณผู้ชมค่ะไปดู
ครับ ร้าน
บ้านหลังแรกเลยของบ้านฮักกาที่นี่เดี๋ยวจะให้วันนี้นะคะให้ลุงเสี่ยวนี่แหละเป็นไกด์พาพี่ซ่อนไปรู้จักของชุมชนฮักกาในแต่ละจุดว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปชมบ้านฮักกา150 ปีนะครับซึ่งจะเป็นบ้านหลังแรกในชุมชนฮักกาที่นี่ นะครับ
นี่เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อายุเยอะกว่าพี่ซ่อนอีกอะเดินเข้าไปดูกันเลยค่ะ
เชิญครับ
และตอนนี้พี่ส้นก็เข้ามาอยู่ในภายในบ้าน150 ปีอายุของบ้านหลังนี้ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกเลยใช่ไหมคะของลุงเซี่ยวคะ
ครับ ใช่ครับประวัติความเป็นมาก็คือในรูปฟ้อนคี คนแรกที่เข้ามาในพื้นที่กม.4เริ่มที่ อยู่เมืองจีนอยู่เมืองจีนก็นั่งสามเภา
นั่งเรือสำเภามา
นั่งเรือสามเภามา ไปทางที่ประเทศมาเลเซีย
ค่ะ
หลังจากนู้นก็ได้เข้ามาในประเทศไทย
อืม
แล้วก็ได้ขอทางการบุกเบิกสวนยาง
อืม
12,000 ไร่ ซึ่งทางที่ถ้าเราเข้าทางนู้นเขาจะเรียกว่าวันยีไร่เป็นภาษาจีนเรียกว่า 12,000 ไร่
โอ
นะครับที่เราบุกเบิกมาโดยที่เข้ามาปั๊บขอทางการบุกเบิกสวนยาง 12,000 ไร่ก็ได้เรียกสมัครพรรคพวกมา
อืม
เพื่อ แผ้วถาง นะครับปลูกเป็นสวนยางพาราแต่ทุกวันนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสวนทุเรียน
แล้วก็ ค่ะ
นะครับและหลังจากนี่เขาจะเป็นบ้านแรกที่นี่สมัยก่อนบ้าน
อืม
ของเราจะอยู่ในสวนหมด
เหมือนกับรูปทรงของบ้านหลังเนี้ย จะแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นสไตล์ของชาวจีนยุโรปจีน
ยุโรป อันนี้จะเป็นทรงยุโรปแต่ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นทรงภาษาจีน
เอา
ถ้าเราไปถ่ายหน้าบ้านขึ้นมาปั๊บก็จะเป็นรูปภาษาจีนก็จะอ่านว่าเก่าแปลว่าสูง
ลงของจีนเลย เก่าแปลว่า
เก่าแปลว่าสูงสูง
สูงก็คือว่าตัวบ้านจะต้องสูง
เขาจะเป็นรูปภาษาจีนเลย
อ๋อเป็นรูปภาษาจีนเลย
ถ้าเราไปถ่ายข้างนอก
อ๋อ เพราะว่าจุดเด่นก็คือบ้านหลังเนี้ยถ้าเกิดว่าเราสังเกตหนึ่งจุดเด่นของบ้านคืออะไรคะลุงคะคิดว่า
คือบ้านหลังนี้เขาสร้างมาเพื่ออยู่กันหลายครอบครัว
ครอบครัวใหญ่ชุมชนจีนก็คือจะเป็นครอบครัวใหญ่ก็จะมีห้องห้องห้อง
ครอบครัวใหญ่ ครับผมก็ มาปั๊บเราก็จะมาเป็นห้องๆ
อืม
แล้วก็อยู่ด้วยกันหมด
อืม
หลังจากนั้นก็มีการบุกเบิกสวนยางเสร็จปั๊บก็
อืม
แยกครัวไป
ค่ะนี่แหละเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะพาเยี่ยมชม บรรยากาศภายในบ้านซึ่งถือว่าเป็นบ้านหลังแรกเลยของการก่อตั้ง
ของฮากา
ฮักกาของชุมชนที่นี่แล้วอยากจะบอกว่าอายุคือ150กว่าปีอ่ะ
ไปตรง ครับผม
โอ้กี่ชั่วอายุคนแล้วคะถ้านับเนี่ย
น่าจะ5 มีมั้ง
โอ้น่าจะ5นี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แล้วก็จะเห็นถึงประเพณีวัฒนธรรมของสมัยก่อนด้วยนี่น่าจะอะไรคะลุงคะ
ครับ อันนี้แห่เจ้า
แห่เจ้า
แห่เจ้านี่งานบวช
แล้วนี่ เออนี่
งานบวชสมัยก่อน
จะเป็นการแบบสังคมพหุวัฒนธรรมเลยนะ
นี่จะมี พศ
โอ้พศ2512คิดดู2512อันนี้2516 2505โว้ บวกลบคูณหารกี่ปี
ครับหลายปีและ
หลายปี
อันนี้ จะเริ่มที่ว่ายังไม่มีหอนาฬิกา
อืม
อันนี้
ข้างในตัวเมืองเลยใช่ไหมคะ
ในตัวเมืองครับอันนี้มีหอนาฬิกา อันนี้จะเป็นสวนสาธารณะบนเขา
อืมบนเขา
ครับผม
ตอนนี้ยังมีอีกไหม
อันนี้ยังมีอยู่
อืม
นี่การแต่งงาน
อืม ก็คือว่าถ้าใครที่ได้มาศึกษาเรียนรู้ของบ้านโบราณของฮักกาอย่างเนี้ยอย่างน้อยก็ได้เห็นถึงวัฒนธรรมวิถีชีวิตแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยเขาเรียกว่าการสร้างบ้านในสมัยก่อนว่ากับสมัยปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วนี่หอกระจายข่าว
ครับผม อันนี้เป็นหอกระจายข่าว หอกระจายข่าวสมัยก่อนนู่น
อืม
แล้วเวลาตอนเช้าก็จะมีนาฬิกาดัง
นอดัง
อยู่บนเขา
เสียงตามสาย
แต่มันไม่มีเสียดาย
ประมาณนั้น อีกหนึ่งจุดที่อยากจะให้เห็นก็คือว่าวิถีชีวิตที่เหมือนกับลุงเสี่ยวได้บอกพี่โซ่ก็คือว่านี่เลยท่านที่มาแบบตั้งบ้านหลังแรกเนี่ยจะทำในเรื่องของกรีดยางเพราะแน่นอนเลยว่าพื้นที่เราเนี่ยปลูกยางกรีดยางนี่เป็นอาชีพที่
กรีดยาง นะครับ ครับ
เรียกว่าทำเงินได้เลยและจะเห็นเครื่องไม้เครื่องมือ
แต่วันนี้จะเป็น
อันนี้คือใช้ทำอะไรคะลุงคะ
ถังใส่น้ำยาง
ถังใส่น้ำยาง
เวลาเราตัดยางเสร็จเราเก็บเสร็จปั๊บเขาก็จะหับลงมาจากเขา
หาบเลย
สมัยก่อนเขาจะหับลงมาจากเขา
อุ้ยหนักนะ คิดดูแค่ไอ้ถังก็หนักแล้วอะ
เนี่ยจะหับลงมาจากเขา
โอ้สองเต็มสองถังนี่กี่โล
สองถังนี้ครับบางทีต้องหิ้วอีก
กี่โลคะลุง ประมาณ
20 มีมั้ง
โอ้ แต่เอาจริงๆอะแค่ถังอะก็หนักแล้วอะแล้วอันนี้คือทำอะไรคะตัวนี้
ครับ อันนี้ไว้ ไม่ฟืนเวลาไปตัดไม้ฟืนเสร็จว่าเราก็ใช้นี่หัก
ฮะ หมายถึงเอาไม้ฟืนมาเรียงเรียงเรียงกัน
ครับแล้วก็เราก็หักสองข้าง
ก็หาบ โอ
แบบว่า
้ นี่เอาจริงพี่ต้นก็ไม่เคยเห็นนะว่าอันนี้คือจะใช้ไม้ฟืน
อันนี้จะเป็นเลื่อยสมัยก่อนที่เขาใช้บุกเบิกสวนยางเขาจะใช้
แล้วดูเลื่อยก่อนดูเลื่อยก่อน
เพราะสมัยนู้นจะไม่มีเลื่อยยนต์
ใช้แรงคนนี่แหละ
ใช้มือเลื่อยครับผม
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่รีดแผ่นยาง
อันนี้ จากรีดยาง
อืม
นะครับอันนี้จะเป็นโม่
โม่คือ
สำหรับเวลาวันตรุษจีนเขาจะทำขนมเข่งเขาจะเอา
โม่แป้ง
หม้อแป้ง นะครับ
นี่แต่อย่างน้อยก็คือว่า
แล้วมันเพราะเป็นครอบครัวใหญ่ต้องเราลูกใหญ่
ค่ะ อย่างน้อยคือมาตรงนี้เราจะได้เห็นในเรื่องของบ้านที่เป็นทรงโบราณแล้วเราก็ยังได้แบบเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตชุมชนของแต่ก่อน
วิถีชุมชนของ การดำรงชีวิตอั
อีกหนึ่งอย่างลุงนี่คืออะไรอ่ะ
นนี้จะเป็นถังดับเพลิง
ถังดับเพลิง เอาจริง จริงนะ
เพราะในชุมชนหมู่บ้านฮากานี่จะมีสถานีดับเพลิงสมัยก่อนแล้วก็มีโรงไฟฟ้าจะเป็นที่แรกของเบตง
อ๋อจะเรียกว่าที่ชุมชนฮักกาตรงนี้น่าจะแบบว่าเป็นชุมชนที่
เข้มแข็ง
เข้มแข็งแล้วก็รุ่งเรืองในสมัยก่อนใช่ไหมคะ
ใช่โอ้รุ่งเรืองครับ
รุ่งเรืองเลยนะเพราะว่าจากที่ลุงบอกพี่ต้นก็คือหนึ่งมีทั้ง
ครับผม
สถานีดับเพลิง
ครับผม
แล้วก็
โรงไฟฟ้าอาจจะมีก่อนโรงไฟฟ้าก็จะเปิดช่วงหัวค่ำ
โรงไฟฟ้า อืม
จนถึง4 ทุ่มก็ดับแล้วก็หลังจากนู้นประมาณตี 4ก็เปิดช่วง
อืม แสดงว่าชุมชนที่เขามาอยู่กันนะตอนนี้ก็ยังเป็นแบบรุ่นหลังบรรพบุรุษที่มาตั้งแต่รุ่นแรกๆหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ยังสืบต่อกันมาครับผม
อืมโอเคเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อเพราะว่าอยากจะบอกว่าบ้านหลังใหญ่มาก พอขึ้นมาถึงชั้น2อยากจะบอกว่ามีหลายห้องมากเลยค่ะห้อง1ห้อง2ห้อง3 3ห้อง
เป็นครอบครัวใหญ่
และตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นห้องโถงไว้เวลานั่งคุยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไว้นอนด้วย
ไว้นอนด้วย
เวลาคนเยอะ
โอ้แบบครอบครัวใหญ่มากๆแล้วที่สำคัญถ้าเห็นประตูสองข้างเนี่ย ก็สามารถที่เป็นระเบียงใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้ออกมาคือแบบหนึ่งเราได้เห็นธรรมชาติบรรยากาศ
ใช่ครับ
นึกถึงแบบหนังเวลาเราดูนะหนังแบบเก่าๆหนังโบราณอ่ะ
หนังจีนหนังจีน หนังจีน
คุณผู้ชมดีมากบรรยากาศดีมาก สูงนะ
สูงครับ
ประมาณกี่เมตรคะเนี่ย
นี่น่า4 เมตรมีจากข้างล่างขึ้น้มา
โอ 4 เมตรติด ลุงพี่ต้นสังเกตพอขึ้นมาจะมีแบบนี้อันนี้คือทำเพื่ออะไรคะ
ทำไว้เพื่อเป็นหลุมหลบภัย
อันนี้พูดจริงใช่ไหม
เรื่องจริงครับเพราะว่า
อ๋อ
สมัยก่อนจะมีช่วงสงครามญี่ปุ่นเข้ามาเสร็จบ้านหลังนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเขาจะปิดประตูข้างนอกแล้วก็เข้าทางข้างหลัง
ค่ะ
นะ
ปิดประตูหมดเลย
ปิดประตูหมดแล้วก็เหมือนกับไม่มีคนอยู่
อ๋อ
แต่เราถ้าหากว่าเราได้ยินเสียงหรือว่าเขาก็ต้องขึ้นไป
ก็ไปแอบอยู่ข้างบน
ครับผม
เพราะว่าถ้าสังเกตคือขนาดเขาเรียกว่าฝ้าแล้วกันนะฝ้าไม้ข้างบนเนี่ยถ้าทุกคน
ยังแข็งแรง
ยังดูแบบแข็งแรงยังไม่ผุยังไม่มีปลวกเลยแสดงว่ารับน้ำหนักคนที่จะไปอยู่ข้างบนได้
ครับ ได้
อยากจะมาให้ดูนี่เลยครัวโบราณของบ้านทรงจีนในสมัยก่อนจะสังเกตว่าจะแยกออกมาชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ต่างหากมันจะเป็นห้องครัวต่างหากเลย
เป็นห้องครัวต่างหากเลยแต่มันก็ยังเชื่อมกันอยู่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตจะมีการเชื่อมอยู่แต่ก็คือว่าจะแยกออกมาแบบนี้และอีกหนึ่งอย่างที่พี่ต้นสังเกตถ้าเกิดว่าไปแบบบ้านแบบคนจีนสมัยก่อนอ่ะเกือบทุกหลังนะ
ครับผม เขาต้องเปิดโล่ง
จะต้องเปิดอย่างนั้นด้วยเหตุผลอะไรคะ
ครับผมเพื่อรับน้ำฝน
อ๋อรับน้ำฝนก็คือจะเก็บน้ำฝนไว้ใช้
แล้ว ครับผม
บางบ้านอาจจะมีบ่อตรงกลางแบบนั้นที่เปิดโล่งแต่บางบ้านก็คือไม่มีจะเอาอะไรมาลอง
ใช่ครับ บ้านนี้ไม่มีเขาบอกว่าของอยู่ใกล้
อ๋อคลองอยู่ใกล้ก็เลย
ครับผมก็เลยไม่มีไม่ได้
สามารถที่จะไปเอาได้
ครับ
และก็จะเห็น
อันนี้จะเป็นเตาที่ใหญ่
เตาใหญ่
มันจะ ไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นก็จะมี3รู
อันนี้ 5
อันนี้จะเป็น5รู
เพราะว่าบ้านหลังนี้ที่เราดูมาตั้งแต่แรกเลยก็คือเป็นบ้านหลังใหญ่มาก
แล้วก็ครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่เพราะว่าคนจีนเขาจะนิยมอยู่กันแบบเป็นครอบครัวใหญ่ก็จะมีแน่เพราะถ้าเกิดว่าเตาเดียวน่ะมันจะไม่พอกับการที่จะทำกับข้าวหุงหาอาหาร
ครับ ใช่
เป็นไงกันบ้างด้านหลังของพี่ซ่อนคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าเรียกว่าไฮไลท์อีกก็ได้นะพอเริ่มเข้าสู่เส้นทางของเบตงอ่ะตามทางที่ขับมาเลยนะคะจะเริ่มเห็นแบบยางแบบนี้แหละลักษณะยาว วๆใหญ่ๆแบบนี้
ครับ
และนี่ก็คือพามาถึงพื้นที่เลยว่าที่นี่เขาทำยางแผ่นแบบ
ยางแผ่นจะแผ่นใหญ่
แผ่นใหญ่แล้วก็ยาวมากประมาณกี่เมตรคะ
ยาว 3 เมตรกว่า
ยาว3 เมตรกว่าแล้วก็น้ำหนัก
หนักประมาณ6 โลกว่า
ประมาณต่อแผ่นที่พี่ส้นเห็นนี้ใช่ไหม
ครับผม
และทำไมเหตุผลทำไมจะต้องทำแบบนี้
เหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะว่าในพื้นที่นี้เป็นเขา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราทำแผ่นละกิโลกิโลหนึ่งการตากก็ไม่มีพื้นที่ให้ตาก
อ๋อ
เลยจำเป็นต้องทำเป็นแผ่นใหญ่เวลาขนออกมามันง่าย
อืม
สะดวกต่อการขนส่งแต่แบบนี้
มีแบบยาวกว่า3 เมตรไหม
มี
โอ้สูงสุดอยู่ที่กี่เมตรคะ
4 เมตร
4 เมตร
8 โลอ่ะ
4 เมตร8 โล โอ้โห นี่ก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่พี่ส้นคิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์แล้วก็น่าจะเป็นที่เดียวด้วยนะ
ครับที่เบตง
ที่เบตงที่ทำแบบ
ที่เบตง
ทั้งใหญ่ทั้งยาวมากๆก็คือยางแผ่นโบราณของที่นี่ยางแผ่นตรงนี้นะคะแต่ตอนนี้อาจจะบอกว่าราคายางอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ครับ ใช่ 60 กว่าบาท
ณตอนนี้ราคายางแผ่นอยู่ที่
กิโลละ 60
60 กิโลละ60 ถึง 70 บาท
ครับ
อันนี้เป็นคลองอะไรคะลุงคะ
เป็นคลองจาระปะไต
จะลอดปะไต
ครับซึ่งจะมีน้ำไหลตลอดทั้งปี
ก็คือต้นน้ำมาจากนู่นเลย
ต้นน้ำมาจาก
แสดงว่ามีน้ำตกหรือเปล่า
ข้างในสวนบันนี้แหละมี
อ๋อ
แต่
ตรงนี้คือใช้ทำอะไรบ้างคะ
ไว้ เช้าเขาจะมีชาวบ้านมาซักผ้า
โอ
ในวิถีชุมชนแล้วก็น้ำที่ใช้อยู่ก็น้ำทุกวันนี้
้ คือซักผ้าตรงนี้เลยจริงๆปัจจุบันนี้ก็ยังซักอยู่
ครับผมจริงๆนี่ ซักอยู่ครับ
นี่คุณผู้ชมนึ
ต้องมาช่วงเช้า
กถึงแบบโอ้โหแบบคนสมัยแบบก่อนสมัยแต่แรกเลยอ่ะที่เขาแบบซักผ้าตามริมคลองที่แบบถูถูไม้ทุบๆมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่นี่ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็น้ำเส้นนี้เลยแต่อยากจะบอกว่าน้ำที่เห็นอยู่คือใสมากอันนี้ ดื่มได้ไหม
ได้ครับนี่ก็ทุกวันนี้ที่ใช้อยู่ก็น้ำคลองนี่
โอ้ นอกจากจะซักผ้าแล้วเรียกได้ว่าน้ำนี่เป็นปัจจัยสำคัญเลยของการดำรงชีวิตของชาวฮักกาค่ะเพราะว่าใช้ซักผ้าใช้ดื่มใช้ทุกอย่างอ่ะใช้ทางการเกษตรด้วย
นอกจากนี้นะคะชุมชนฮากกาก็ยังมีอาหารที่ขึ้นชื่ออย่างเฉาก๊วยเบตงหนึ่งในเมนูที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาถึงชุมชนฮักกาเฉาก๊วยเบตงหรือที่คนเบตงเรียกกันว่าวุ้นดำมีวิธีขั้นตอนการทำแบบดั้งเดิมการเคี่ยวและใช้เตาถ่านไม้ฟืนแบบของเบตงมีกลิ่นหอมเนื้อเหนียวนุ่มเมื่อรับประทานแบบอากาศร้อนๆนะคะมีสรรพคุณแก้ร้อนในได้ดีเลยทีเดียวนอกจากนี้ค่ะรับประทานเฉาก๊วยที่อร่อยแล้วนะคะเฉาก๊วยที่นี่เฉาก๊วยกม.4 บ้านตึกแห่งนี้ก็ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของเฉาก๊วยให้ได้ศึกษากันด้วยล่ะค่ะ
โอ้ตอนนี้ค่ะเรากำลังอยู่ที่ เขาเรียกว่า
หมู่บ้าน
หมู่บ้านฮากาเลยที่ทำนี่แหละเฉาก๊วย
ฮากาเฉาก๊วย กม.4บ้านตึก
คือถ้ามาแล้วจะต้องมาแวะดูวิธีการทำเฉาก๊วย
ครับแล้วก็ทาน
ลุงเสี่ยวเนี่ยเขาทำยังไงเดี๋ยวลุงเสี่ยวบอกพี่ส้นก่อน
ครับผม
อันแรกเราโชว์นี้ก่อนเลย
การทำเขาจะมีหญ้าเฉาก๊วย
เฉาก๊วยนี่มันเป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ
เป็นหญ้า อย่างหนึ่ง
เมื่อก่อนคือมันมีเยอะไหมในหมู่บ้านเรา
ส่วนมากนำมาเข้าถ้าในหมู่บ้านเขาจะปลูกแล้วมันไม่ได้คุณภาพ
อ๋ออันนี้ก็คือซื้อมาแต่ในอดีตมี
แล้ว เขาซื้อมา มี
ในอดีตก็คือมีต้นเฉาก๊วยอยู่แต่ปัจจุบันเนี่ยเราซื้อมาแล้ว
ทุกวันนี้ ก็มีปลูกอยู่แต่เขาไม่นิยม
อ๋อทุกวันนี้ก็ยังมีปลูกอยู่เพียงแต่ว่าถ้าเราเอามาทำเฉาก๊วยเนี่ยเราซื้อแบบสำเร็จแบบนี้มาเลย
ครับ ครับ
มันเป็นหญ้าอย่างหนึ่งนะ แล้วก็เอามาทำขั้นตอนยังไงคะ
จะมีความหอมเสร็จปั๊บเราต้องมาล้างเสร็จต้อง ได้ที่แล้วเราก็มาต้ม
ต้มแบบนี้เหรอคะ
ต้มจากนี้7 ถึง 8 ชั่วโมง
โอ้
เพื่อให้ยางเฉาก๊วยออกเราต้มเสร็จถ้ายางดีน้ำมันจะเหนียวเราจะเริ่มเหมือนกับน้ำมันเครื่องถ้าเราต้มไปเขาจะเหนียวขึ้นเหนียวขึ้น
โอ้มันใช้เวลาคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าการทำเฉาก๊วยเนี่ย
เพื่อให้
นี่ขนาดแค่ต้มน้ำเฉยๆใช่ไหมลุงเสี่ยว
ใช่ ต้มน้ำ
7-8 ชั่วโมงแล้วแล้วก็แสดงว่าเราต้องใส่น้ำอยู่ตลอด
ต้องแล้วก็ใส่อังไฟไว้ตลอดจนถึง
แล้วต้องไฟนี่ต้องแบบแรงไหมคะ
ใส่ ไม่ต้อง
เอานั้นเสร็จแล้วนะ
ตอนนี้เดือดแล้วไม่ต้อง
อ๋ออันนี้คือต้มจนแบบ
ครับ
ให้เหมือนมันเหนียวเหมือนที่ลุงบอกพี่ต้นก็เติมน้ำไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูหน้าร้านเขามีหน้าร้านด้วยว่าเนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสมาในพื้นที่เบตงนอกจากจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำเฉาก๊วยแล้วอ่ะก็ยังสามารถที่จะไปรับประทานเฉาก๊วยแบบบรรยากาศหน้าร้านด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คุณผู้ชม อยากจะบอกว่าถ้าแบบอากาศร้อนเนี่ยมาได้แบบเฉาก๊วยสัก
ถ้วย
ถ้วยหนึ่งเนี่ยคือมันดีมากเลยค่ะนี่ดูก่อนอยากจะเห็นชัดๆว่าสิ่งที่เราไปดูขั้นตอนการทำมา และตอนนี้มาถึงเบตงแล้วเพราะว่าเราได้กินเฉาก๊วย
ได้ทานมา
ลุงเสี่ยวขาถ้าเกิดว่าเนี่ยมาทานได้ตั้งแต่กี่โมงคะ
6 โมง
โอ้
เปิด
6 โมงเช้าเลย
ตั้งแต่4 โมง
จนถึง
จนกว่าหมด
จนกว่าจะหมดก็อย่างที่บอกว่าบางทีถ้ามีออเดอร์เยอะก็ทำอีกรอบหนึ่งช่วงบ่าย
ครับอย่างวันนี้เช้าๆก็หมดแล้ว
เช้าๆนี่คือวันนี้ถ้าใครมาเบตงอ่ะพี่ต้นจะบอกว่าณวันนี้นะคือหมดแล้วต้องสั่งล่วงหน้าของเขาดีจริงต้องสั่งล่วงหน้าอย่างเงี้ยถ้าทานที่ร้านนี่ถ้วยเท่าไหร่อะคะ
ร้านนี้หมดแล้ว ครับ 20 บาทครับ
อืม 20 บาทเท่านั้นเองไม่แพง
เน้นคุณภาพ
เน้นคุณภาพแล้วถ้าเกิดว่าเราซื้อกลับไป
กิโลละ60ถ้าพอน้ำเชื่อม70
กิโลละ กิโลหนึ่ง60 บาทแต่ถ้าแบบว่าใครที่แบบสะดวกแบบแม่บ้านสมัยใหม่แบบซื้อไปพร้อมทานเลยก็คือน้ำเชื่อม 70 บาทเท่านั้นเองแล้วมันสามารถเก็บได้กี่วันคะสมมติจะซื้อไปฝากอ่ะ
ครับ 70 บาท ถ้าใส่ในตู้เย็นนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
แต่ห้ามใช้ช่องฟิตนะ
อืม โอเคนี่ฝากไว้ด้วยนะคะใครมาเบตงที่กม.4ก็อย่าลืมแวะร้านเฉาก๊วย
โอ้ยใส่กล้วยบ้านตึก
บ้านตึกเฉาก๊วยบ้านตึกกม.4ตรงข้ามทางเลี้ยวไปสวนไม้ดอก
เพราะร้านนี้จะเป็นรุ่นสู่รุ่นนี่เป็นรุ่นที่4
อืม นี่รุ่นที่4แล้วนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่ต้นต้องขออนุญาตทานเฉาก๊วยให้หมด นอกจากจะเฉาก๊วยแล้วอีกหนึ่งอย่างที่แบบว่าห้ามพลาดที่เห็นอยู่นี่คว่ำๆอยู่มันคือ
ขนมถ้วยโบราณครับ
ขนมถ้วยโบราณ
แต่ถ้าฮักกาเขาเรียกว่ามีเก้าปั่น
อะไรนะคะ
ถ้าภาษาฮักกามีเก้าปั่น
ว่า มีเกาปัน
เก้าปั่น
เราจะมาทานมีเกาปันกันค่ะเป็นภาษาฮักกานั่นก็คือขนมถ้วยวันนี้ได้ภาษาด้วยนะนอกจากจะมาแบบดูชุมชนแล้วก็ยังได้เรียนรู้ภาษาเป็นภาษาจีนเหรอคะ
ครับ ครับ จริงแค่
จีนแคะด้วยดู ถ้วยใหญ่มากปกติจะเห็นขนมถ้วยนี่แบบถ้วยเล็กๆแล้วก็มีวิธีการ
ครับผม เขาจะกินกับน้ำมันกระเทียมเจียว
ต้องกินกับน้ำมันกระเทียมเจียวอ๋อ อันนี้เป็นแบบของโบราณด้วยนะมีเกา
ปั่น
มีเกาปั่นวันนี้เรามากินมีเกาปั่นกันอู้ราดเยอะอย่างนี้เหรอคะ แล้วนี่คือใช้ทำอะไรก่อน
จะได้หอม เดี๋ยว
อ๋อนี่ การกินขนมถ้วยที่นี่เขามีสูตร
ก็ต้องมีลีลา
อ๋อมีลีลาด้วย อันนี้คือน้ำอะไรคะ
น้ำตาลอ้อย
น้ำตาลอ้อย แล้วก็ นั่น หูมันเยอะมาก
มันไม่อร่อย
แล้วก็จิ้ม
จิ้มทานได้เลยไม่ยาก เหมือนอะไรนะ บอกไม่ถูก
ปกติคือขนมถ้วยที่พี่ส้นเคยกินอ่ะมันจะแบบหวานใช่ไหมคะที่มันเล็กๆแล้วมันมีกะทิอยู่ข้างบนหรือเปล่าอันนั้นใช่ไหมคะแต่นี่มันบอกไม่ถูกอ่ะ
ครับ ครับ เหมือนอะไรก็ไม่รู้นะ
ใช่
กุ้ย
มันจะแบบว่าเป็นขนมหวานก็ไม่ใช่ เป็นของคาวก็ไม่ใช่อีกเพราะว่าไอตัวเนื้อเนี่ยเนื้อเขาเรียกแป้งไหมคะ
บอกข่าวก็ไม่ใช่ แป้ง
เนื้อแป้
ข้าวเจ้า
งที่เราสัมผัสไปอ่ะมันอธิบายไม่ได้แต่มันน่าจะมีรสชาติกับที่เรากินกับกระเทียมแล้วก็น้ำเชื่อมใช่ไหมคะ
ครับ มันจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดมั่งเหมือนมันหลายอย่าง
โอ้ใช่ไหม มันบอกไม่ถูกจริงเลยอ่ะ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะที่พี่ส้นพาคุณผู้ชมค่ะได้มารู้จักชุมชนฮักกานะคะที่บ้านกม.4 ในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาที่นอกเหนือจากแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของพื้นที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำร้อนไม้ดอกเมืองหนาวแล้วก็อุโมงค์ปิยมิตรแต่ในส่วนของชุมชนฮักกา ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนแรกเลยของพื้นที่ที่นี่ ในฐานะวันนี้ค่ะที่ลุงเสี่ยวนะคะ เป็นไกด์พาพี่ซ่อนมาเที่ยวมารู้จักเรื่องราวประวัติศาสตร์ของฮักกา อยากจะให้ลุงเสี่ยวเชิญชวนเลยค่ะใครที่มีโอกาสมาเที่ยวเบตงต้องอย่าลืมชุมชนฮักกาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในเรื่องของการท่องเที่ยวครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับผม ครับสำหรับชุมชนฮักกากม.4 นี้เนื่องจากเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนคือจีนแคะนะครับอยากจะเชิญชวนให้คนที่เข้าบ่อน้ำร้อนจอดแวะ นะครับว่าของเราก็มีอาหารดีของกินที่อร่อยคือเฉาก๊วยนะครับขอให้แวะในพื้นที่นี้แล้วก็ยังมีเหรียญเรียนรู้มีบ้านโบราณมีอะไรที่เราสามารถมาเข้าชมได้ครับ
ใช่แล้วค่ะเหมือนกับที่วันนี้นะคะที่พี่ส้นได้ไปรู้จักบ้านหลังแรกของฮักกาที่เป็นจุดกำเนิดของชุมชนที่นี่อย่างที่ลุงเสี่ยวบอกเลยถ้ามีโอกาสมาแล้วที่สำคัญเลยห้ามลืมเด็ดขาดนั่นก็คือมารับประทานเฉาก๊วยยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้แต่จะทานช่วงไหนทานตอนไหนก็อร่อยทุกเมื่อค่ะมีอยู่2ที่ด้วยกันนะคะ
ครับผม เฉาก๊วย ครับ
ด้านบนค่ะจะเป็นเฉาก๊วยกม.4 จะติดถนนใหญ่เป็นบ้านตึกส่วนอีกด้านหลังที่เห็นอยู่นี้ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยค่ะก็จะเป็นในส่วนของเฉาก๊วยบ้านโบราณบ้านไม้นะคะอย่างที่พี่ส้นบอกทุกครั้งเลยค่ะว่าชุมชนไหนนะคะมีเรื่องราวดีๆค่ะอย่าเก็บอยู่กับตัวนะคะออกมาบอกมาเล่ากับพี่ส้นกันได้ในรายการชุมชนเล่าเรื่องครั้งต่อไปนั้นคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นนะคะจะพาลงพื้นที่ไปเรียนรู้เรื่องราวไปรู้จักชุมชนไหนว่าชุมชนไหนเขามีเรื่องราวอะไรมีของดีอะไรนั้นต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้าวันนี้นะคะพี่ส้นขอทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศของชุมชนฮักกาชุมชนบ้านกม.4
ไว้บ้าน สีบ้านตึก มา
ในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาแล้วก็ต้องขอขอบคุณลุงเสี่ยวมากๆนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม